เห็ดผึ้งเขาใหญ่ครับผม
อุ้ย พอเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ อู้ดอกงามๆอยู่จ้ะ
หนึ่งครับ เห็ดละโงกครับผม
เห็ดละโงกเหลืองจ้ะ
พี่น้อง
สามดอกงามๆจ้ะ อุ้ยขายังตันดีเด้อจ้ะ ดอกสมบูรณ์คัก ออกนำกันกับเห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ แซ่บเด้อจ้ะเห็ดชนิดนี้หอมจ้ะ ดอกน้อยจ้ะ อุ้ย ดอกกระจิ้มลิ้ม เห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ ขาม่วง
นี่ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้ามื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้า มาหมายของเฮามื้อนี้ก็เป็นป่าล่างบ้านหนองเม็กเด้อจ้าหมู่4ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สาวนางสิหมานบ่ มาในเสาร์ของวันที่ 22 พฤศจิกายนจ้า2568จ้าพี่น้อง ไปลุ้นไปตามนำสาวนางเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สาวนางสิหมานเฮ็ดหยังแหน่จ้า
ไปกันเลยครับผม ดอกแรกแหกมันครับผม
เป็นเห็ดผึ้งขาลายเลือดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาทางป่าหนองเม็กคือเก่าจ้ะ โอ้ยตัวนี้บ่ทันขึ้น ได้งามคือเก่า จุ่มเดียวห้าหกดอกจ้ะพี่น้อง อุ้ยสี่สอง นี่สอง ดอกงามๆเลยจ้ะอุ้ยเห็ดน้ำหมอกจ้ะ แกงหวานเด้อจ้ะ
สองตูมเนาะ
อุ้ยกระจีหน่อยเพิ่น ดีดอกละคำ
กระจีหน่อยมันเนาะ
อุ้ยเกือบบ่เห็นจ้ะดำ
หน่อยแห้งเนาะ
จ้ะ
นี่ดอกนึง
ปาดดอกนี้จ้ะพี่น้อง ท้องยังดำอยู่จ้ะ อุ้ยดอกใหญ่ๆจ้ะเห็ดผึ้งคาลายเลือดจ้ะพี่น้อง อุ้ย ดอกนึง ดอกนึงจ้ะ เห็ดผึ้งคาลายเลือดจ้ะ ดอกหน่อยนึงจ้ะพี่น้อง สองดอกจ้า สองดอกจ้า เห็ดอิหยังตัวนี้ เห็ดผึ้งเลือด คาลายเลือด ดอกหน่อยเพิ่นก็ยังหน่อยอยู่จ้ะ
เห็ดผึ้งเขาดง
สองดอกจ้ะพี่น้อง อีกดอกนึง มื้อนี้ห่างๆเด้อจ้ะเห็ดผึ้งเขาดงจ้ะ
ออกห่างเนาะ
จ้ะ ดอกนึงจ้ะ
เห็ดผึ้งเขาเนาะ
จ้ะ เขาไข่เด้อจ้ะนี่ สามดอก ดอกเพิ่นบ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง แกงแซ่บแกงหอมจ้ะ
เห็ดก้นตันเนาะ
ยังหน่อยอยู่จ้ะ ดอกนึงจ้ะ
ดอกน้อยหลายพี่
มองหันสิออกกิน เห็ดผึ้งเขาใหญ่ นั่งตันออกจ้า
อยู่ใต้ค้อน
ออกทุกเห็ดเนาะ
ครับ
ผู้บ่ถ่ายรูปล่ะ ตัวนี้ดอกใหญ่จ้ะ
นั่น
ใส่ บ่เห็น ดอกดำสีใบตองเว้ย เดี๋ยวเห็นกับ ตัวนี้ได้บ่
เห็ดคุณตัน
เห็ดผึ้งตับเต่าจ้ะ สองดอก สองดอกจ้ะเห็ดผึ้งตับเต่าอู้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ๆอู้พุ่นทั้งหน้าพุ่นสองดอก แกงแสบเด้อจ้ะเห็ดผึ้งตับเต่านี่ แกงแล้วแค่นั้นตัด บ่ยุบเลยจ้ะ แกงแล้วบ่ยุบจ้ะ ดอกหน่อยเนาะ
แม่น
ดอกหน่อยขาจอย
เป็นดอกหนึ่ง
ดอกน้อยๆขาจอยๆ
ตัวนี้ดอกเหลืองดีเนาะ
จ้ะ ดอกหน่อยเพิ่น เป็นได ไหน อุ้ยตัวนี้ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆจ้ะ ดอกเดียวจ้ะ ขามัวมัน กะลายเลือดจ้ะ
เห็ดผึ้งเขาใหญ่ครับผม
อุ้ย พอเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
เห็ดผึ้งช็อกโกแลตจ้ะพี่น้อง หรือเพิ่นเอิ้นอีกว่าเห็ดผึ้งข้าวก่ำเนาะ
ครับ
เห็ดผึ้งหวายจ้ะ พี่ดอกนึง เห็ดละโงกสองบานจ้ะ เห็ดผึ้งข้าวก่ำจ้ะ
เห็ดแดงหลังแตกครับพี่น้อง พู้น เห็ดละโงกครับผม
เห็ดละโงกเหลืองจ้ะ เห็ดละโงกขาวบานจ้ะพี่น้อง ไปปิ้งป่นเด้อจ้ะ เขาดงจ้ะ
พี่น้อง
สามดอกงามๆจ้ะ อุ้ย ขายังตันดีเด้อจ้ะ ดอกสมบูรณ์คัก ออกนำกันกับเห็ดเผิ้งน้ำอ้อยจ้ะ แซ่บเด้อจ้ะ เห็ดชนิดนี้หอมจ้ะ ดอกน้อยเพิ่น อุ้ย ดอกกระจิ้มลิ้ม เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยจ้ะ สองดอกจ้า เห็ดเผิ้งขาวดงจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง สอง สองดอกจ้ะ
ดอกหนึ่งครับผม
เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยจ้ะ อู้ ดอกงามๆอยู่จ้ะ เผิ้งหวายจ้ะพี่น้อง อ๋อ เห็ดเผิ้งถ่าน อุ้ย หัวหลุด
ปล่อยครับผม
เผิ้งขาวดงจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ
หนึ่งครับ
ดอกหนึ่งจ้ะ อู้ดอกงามๆอยู่จ้ะ
โอ้ยขายาวเนาะ
จ้ะ แดงขาลายจ้ะ แดงจ้ะ จ้ะ บาน ดอกนึงจ้ะ
เห็ดผึ้งกระโดงครับผม
สองดอกจ้ะ สาม โอเค นี่คือ
ดอกนี้มันเฒ่า
จ้ะ อู้ บ่เห็น สอง ได้อยู่ เพราะว่าฝนบ่หำ อู้ งามแฮง ท้องยังขาวอยู่จ้ะ แดงขาลายจ้ะ เผิ้งช็อกโกแลตจ้ะพี่น้อง สีคือข้าวก่ำเด้อจ้ะ อู้ ดอกงามๆเลยจ้ะ ขาโกนเลยตัวนี้
ได้บ่
ดอกยังได้ พอแล้วจ้า หมู่หนึ่งจ้า บานจูม แค่นี้จ้ะ จูม อุ้ย ยังแข็งดีอยู่จ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ
ตัวนั้นเฒ่าบ่
ได้อยู่
ได้บ่
ได้
ดอกหนึ่ง หมู่หนึ่งครับผม
โอ้เห็ดผึ้งติ เห็ดผึ้งน้ำอ้อย ดอกงามเนาะ
ครับ
หลากหลายชนิดเด้อจ้ะเห็ดผึ้งออกเบิดทุกอย่างเนาะ
แม่นครับผม สิเป็นเห็ดรวมๆมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
พอแล้วครับผม เห็ดผึ้งแดงขาลายครับผม3 ดอกครับผม
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ ผึ้งดำจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ แต่ก็ว่ากันเฮ็ดอันนี้เกิดเฮ็ดแนวอื่นเพิ่นสิยุบเนาะ
แม่นครับผม
เฮ็ดหยังเนาะสิยุบเฮ็ดหยังสิขึ้นใหม่อีก
อีดอกนึง
ขาหนุ่มๆเลยเด้อ
ไป เห็ดบดหลังเขียวพี่น้อง ออกบ่หลายครับผม
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ ท้องแดง อุ้ยดอกงามๆจ้ะ ปุ๊ท้องแดงดีขนาด อุ้ยหลายสอง สองสอง
อีกดอกหนึ่งครับผม
จ้ามาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้จ้ะมื้อนี้ก็ถือว่ามันคือเก่าจ้ะได้สองกระตาจ้ะ มื้อนี้ก็มันเป็นเห็ดผึ้งรวมๆจ้ะมีทุกชนิดจ้ะ มีหลากหลายอย่างจ้ะแกงรวมกันผู้ดีแซ่บจ้ะพี่น้อง เห็ดกระดอกงามๆจ้ะเห็ดผึ้งเขาดงก็ยังมีพอได้เก็บอยู่จ้ะเห็ดก็ออกห่างๆแต่ว่าอย่างเล็กๆและน้อยจ้ะพี่น้อง จ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับสองเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้าทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า